ครับผมเรียงรายเลยนะครับ กุนเชียงนะครับกุนเชียงแหนมเนืองนะครับอ่ะ โอเค ครับเหมือนตลาดบ้านเฮาบ่พี่น้องอย่างครับยาวๆนี่ครับ ยาวๆเลยนะครับ ไป สวัสดีครับผมผมบ่าวสกลนะครับดูวันนี้ตื่นเช้าพี่น้องครับกำลังสิไปตลาด ตลาดสิงโต นะครับหนาวดี ประมาณสัก องศา ครับ ไปเรากำลังไปครับ หนาวพี่น้องอู้ ไปเลยเพื่อนไปเลย ตลาด วันนี้ครับ โอเคว่าตอนนี้หนาวชิบหายแล้วครับ สวัสดีครับมาฮอดแล้วครับนี่คือตลาด สิงสิงโตป่ะโอ้ เนื้อเป็ดไก่นะครับ ครับตอนนี้กำลังจะไปซื้อ พวก หน้ากากหมูพวกอะไรนะครับนะครับนี่คือตลาดสิงโตเนาะ อยู่ที่ฟงเหยียนวะฟงเหยียนบ่เขาเรียกอันเดียวกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟงเหยียน <laughs> ไม่รู้เขียนไหนนะครับถ้าใครรู้คอมเมนต์มานะครับตลาดนี่ ครับกำลังเดินเลยพี่น้องนะครับตอนนี้เวลาเช้าๆเลยพี่น้องหนาวขนาดนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ หากเท่าไหร่นี่ หกโมงยี่สิบห้านะครับผม โอ้นี่เป็นเนื้อเนื้อหมูเขากำลังตั้งร้านพอดีนะครับ เป็นเชียงวะ นี่ครับร้านผักโอ้ผักคือบ้านเฮาเหรอพี่น้องนะครับ บรรยากาศ โอ้ตีนไก่ครับนะครับ เอาเถื่อแรกครับมาเบิ่งครับตลาด จะถ่ายให้เบิ่งกันยาวๆเลยครับมื้อนี้นะครับ บรรยากาศ เฮ็ดหูนูก็มีตัวนี้ โอ้เขาเจ้าไปเรียน เขาเจ้าวิ่งท่าลมหนาว นี่ครับโอ้ร้านเนื้อร้านหยังนะครับพักเขาก็จะนะนี่ครับขายอยู่สิละนะครับผมเหมือนบ้านเฮาเลยนะครับ นะครับแต่ว่าราคานี่คือจะจะแพงสักหน่อยนะครับ รถเพื่อน นี่ปอดเนื้อครับหอดแล้วเป็นร้านเนื้อหมู ห้อยกันระยงระยางเลยครับพี่น้อง นี่ โซนนี้จะเป็นโซนหมูพี่น้อง โซนหมูโซนเนื้อ นี่เพื่อน นี่ครับผม ร้านแรกที่เจอก็ห้อยเต็มเลยครับเหมือนบ้านบ้านเฮาเลย นะครับ กับข้าว โอ้หนาวหนาวนะครับผม อ๋อเป็ดตัวละสี่ร้อยนะครับ เป็ดนะครับ เป็ดก็มี นะครับเอาเลยเพื่อน เอาเลยแล้วเราเป็นคน ถ่าย ใส่พี่น้อง
这个，这个，我这个人家买去了，买去了。
โอ้เขาซื้อ โอ้มีคนเอาแล้วใส่ใส่มีคนเอาแล้วพี่น้อง ใส่อ่อนพี่น้องอู้ ไส้อ่อนนะครับร้าน ประมาณนี้ ไปไปต่อพี่น้อง อ๋อเขาซื้อไปแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเสียดายในร้าน
อืม หมดแล้วป่ะ โอ้นี่ตีนเล็กตีนเมื่อกี้ใหญ่กว่าอีกเพื่อน
โลร้อยเลย
วะ
นี่เห็นไหมสี่สิบสามโลร้อยใช่ไหม
อ๋อโอ้แต่อันนี้มัน
เนี่ยเลือกเอาที่แดงๆ
อ๋อ
ต้องเลือกเอา
นี่ครับตีนไก่พี่น้อง
เลือกตีนที่มันแดงๆเห็นไหมนะอย่างเงี้ย
เลือกเลือกได้นะครับ อ่ะมาดิ
เลือกเลือก
แต่ว่าตัวนั้นแพงกว่าใช่ไหมไอ้ที่ใหญ่ๆอ่ะ
ถึง
ใช่ไหม อืมนี่ครับ
กินแค่นี้แหละ
สี่โลร้อยพี่น้อง
แดง
เลือกอาทิตย์เล็บแดงๆนะครับ
สี่โลร้อยนะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเลือกช่วยเอาหน่อย แล้วก็ นี่ครับเลือกเลือกเอาเลยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเลือกกันครับ
เลือกเอาได้เลย
ไปครับไปต่อครับพี่น้องโอ้มาเห็นปลานิลกับกบพี่น้อง กบก็มีนะครับกบ นี่คือกบนะครับผมเออ เปลี่ยนซื้อไปอ้อมไปพี่น้องไปเดินก่อนนะครับเวลามีหน่อยนะครับมื้อนี้ก็เห็นงานที่เก่า นะครับ อ่ามาตลาดนะครับผม โอ้โหนะ เข้ามาข้างในก็เต็มนึงพี่น้อง มีแตะหมูป่ะ ไปดูสิ่งที่เราจะเอาไปเนาะ
ยาวคุก
ฮะครบเลยป่ะเพื่อน โอ้นี่ครับผมข้างในนะครับแต่ว่าบ่เห็นร้านเนื้อนะครับเห็นแต่หมูนะครับ ร้านหมูอย่างเดียวเลยนะครับ อาหารทะเลก็มีอยู่เพื่อนโอ้ อาหารทะเลป่ะ
อะไรนะ
อาหารทะเล
มีมี
เนี่ย เยอะเลย ปลา อืม
ปลากระพงด้วย
โอ้ปลาปลาก็ยังเด่นๆอยู่พี่น้องนะครับ ปลากระพงนะครับ ปลา
รูปร่างมันตัวใหญ่
กบพี่น้อง
พลดอุ้ยพลดหรือเปล่า
ปลารสก็มีพี่น้อง
แม่นไหม
สองร้อยห้าสิบไม่เหมือนไม่คือว่ะ
ไม่เหมือน
ไม่รู้ปลาอะไร
คล้ายๆปลากระทิงเนาะ
นี่ครับปลาหมึกปลายังนะครับสองร้อยห้าสิบคล้ายๆบ้านเฮาพี่น้องนี่ สองร้อยห้าสิบ ก็ต้อง
เอาหมูดูเลยหั่นเสร็จสับเรียบร้อย
เอาหมูก็ได้ไปไปเดี๋ยวไปดูหมูกันครับพี่น้อง หมูกับกบนะครับ เราต้องซื้อมาซื้อพวกปลาหมึกปลายังนะครับ อ่าไป ตลาด กบร้านนั้นเหรอเพื่อนที่เขาเขาฆ่าให้แล้วนะ กบกบร้านนั้นกบร้านนั้นแหละ ซื้อหมูนะครับนี่ไงเพื่อนไส้อ่อน
ไหน
นี่นี่
ไม่ใช่ใช่เปล่า
ใช่ใช่
ผมว่าเป็นไส้ตันเลย ไส้ตัน
ไส้ตันก็โอเคไหมเลยแพงไหม
ไม่อร่อยดิ
โอ้ แซ่บอยู่ดิเขาว่า
โอ้ไส้ตันมันตันเป็นตันน้อยนะเพื่อนมันไม่ใช่ตันใหญ่นะ
ข้าง ข้างข้างข้างในก็เป็นไส้อ่อนเนี่ยนะ
ไม่ใช่
นี่แหละไส้อ่อนเหรอนี่นะ ไส้อ่อนแหละ
โมแมนไส้ตัน
เอา
เชื่อผม ไส้ตันผมเคยเนี่ยอันเนี้ยไส้อ่อนอันเนี้ยนี่เห็นไหมจะคนละแบบเลยคุณดูดีๆถ้าคุณไปต้มปุ๊บมันจะแข็งเป็นไส้ตันเลย
เนี่ยไส้ไส้อ่อนไปเลย บ่ไป
เนี่ยจะเอาไหมล่ะเอาก็เอาไปจะพวงเลย
เดี๋ยวไปซื้อหมูกันไป เดี๋ยวใครเอาเอาอยู่เราจะเอาอยู่
แล้วมันมีหน้ากากอยู่เลย
นี่ไหน
จะมีแต่หูไม่มีหน้ากาก
บ่ ไป ไส้อ่อน กระดูกหมู เอาเลยเพื่อน เวลามีน้อยเอา โอเค ร้านหมูนะครับ โอเคครับผม บัตรนี้ได้แล้วครับของนะครับเต็มเลยคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวจะกลับกันแล้วครับบัตรนี้นะครับ
จะได้นะอันนั้นหนักพวงนึง
ใช่ไหม เขาเขาเจ้าซื้อไปแล้วเขาเจ้าจองไปแล้วไป ได้แล้วครับวันนี้นะครับกสิไปหาอาบน้ำอาบท่านะครับ อาบน้ำอาบท่า ไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยว เพื่อนใหญ่พาเดินมาทางนี้อีกครับ จะเอาอะไรนะครับผม อ๋อกระเทียมนะครับเรือกระเทียม
อะไรทำไมมัน
พริกบ่
ไม่ใช่เขาฝากซื้อพริกแต่ที่นี่มันมันดูไม่สด มันดูไม่สด
ไปซื้อพริกนะครับ พริก ไข่
กล้วยนั่นมันดำ
หาเลือกเอาด้วย
โคตรสาว กูซื้อ
พริกนะครับผมที่ หลายอย่างเลยนะครับ ร้านค้านะครับ ปลาอย่างนี่เหลี่ยมๆยาวๆนี่นะครับพี่น้องปลาอย่างนี่ถ้าเห็นแล้วคอมเมนต์ให้ผมเนี่ย ปลาอย่างครับยาวๆนี่ครับ ยาวๆเลยนะครับ ไป
แต่พริกเรามีอยู่เนาะ
มีเหรอมีอยู่
มีใช่ไหม พริกกระเทียมกระเทียมก็มีนี่
กระเทียมก็มีในในถุงอ่ะใช่
เราก็เพิ่งซื้อมา
อุ้ยโทษเพื่อน
ผักกินผักกินใหม่
ใหม่ๆทั้งนั้นเลย
นี่บ้าง
ไม่รู้
หน้าดูอ่ะอุ้ยพัฒนาเนอะ
เนี่ยพักอันเนี้ย
เก็บมาขาย
อะไรเนี่ยที่เป็นยอดยอดเนี่ย
แม่
นี่ไง เข้าไปผัดบ่ สวยๆเลยไป เวลาเวลามาหมดแล้วครับเวลานะครับผม อ่า
กระเทียมอยากได้นั่นเด้อะไรนะ
นี่
คอไก่อ่ะ
อ๋อ นี่ครับร้านกบซื้อไปเมื่อกี้นี่ครับผม กบนะครับ
งาม
คะน้าวะสวยเลยเลย ผัดคะน้าน้ำมันหอยเนาะเออ นี่ครับผม
เอาปะล่ะ เอาไหม
เอาเอาตัว
ไม่ลืมหนึ่งข้าวเหนียวไหมเรา
เออว่ะ
ไปหาเนี่ย หนึ่งก็ไปหนึ่งก็ทันนะทันไหม
ไม่ได้ ทันปะถ้าใช้แก๊สทันอยู่ ใช้แก๊สทันอยู่
เอาก็ได้ใช่ไหม
เออคณะเพื่อน อ่ากลับไปซื้อคณะนะครับผม อ่า นะครับอ่าบรรยากาศนะครับร้านหมูร้านอย่างเต็มเลยนะครับผมถ้าใครอยู่แถวนี้นะครับคือสีสุดยอดนะครับผมนี่ครับผมเรียงรายเลยนะครับคุณเชียงนะครับคุณเชียงแหนมเนืองนะครับอ่ะ โอเค นะครับเหมือนตลาดบ้านเฮาบ่พี่น้องนะครับมันเบิ่งบรรยากาศ อ่าโอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดคลิปแค่นี้นะครับผมอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวสกลนำด้วยครับสวัสดีครับ